ค่ะแล้วเราก็เอากระถางนี้นะคะ
เราจัดมุมว่านงาช้างที่เราดัดไว้นะคะ
ไว้มุมนี้เลยค่ะ
มาอยู่รวมกัน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจูจะพาเพื่อนๆมาจัดมุมที่เราดัดว่านงาช้างไว้นะคะเราดัดว่าว่านงาช้างไว้นะคะหลายๆกระถางถ้าเราไปจัดรวมกันแล้วก็จะดูสวยน่ารักเลยนะคะแล้วก็จะได้อีกหนึ่งมุมที่น่ารักน่ารักเลยนะคะเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยค่ะแต่กระถางนี้ที่เราดัดไว้กระถางแรกนะคะเพื่อนๆดูค่ะตอนนี้เขาแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะคะแทงหน่อขึ้นมาตรงนี้นะคะนี่ค่ะนี่นะคะแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็หลายๆหลายๆต้นนะคะก็กำลังแทงมาแล้วนะคะแต่ว่าเราดูแล้วดูเขาเป็นแบบไม่มีเพื่อนนะคะเขาไม่มีเพื่อนเราก็เลยจะหาต้นไม้มาแซมให้เขาเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสวยงามให้เขานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราก็ไปเก็บ ต้นนี้นะคะต้นผักมรกตนะคะเราปักชำไว้ตอนนี้รากเขาเริ่มแทงออกมาแล้วนะคะรากเขาเริ่มแทงออกมาแบบนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าเราเอาเขามาแซมไว้กับกระถาง ว่านงาช้างนะคะน่าจะสวยและก็เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับกระถางนี้มากขึ้นเลยเลยค่ะเราไปดูกันเลยค่ะ เราก็มาลองหามุมกันเลยนะคะถ้าเราเอาเขาปักไว้ตรงไหนนะคะและเขาจะสวยนะคะถ้าเราได้มุมแล้วเราก็ หาที่ให้เขาอยู่เลยนะคะเราก็จะใช้ลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะเรากะก่อนนะคะว่าเราจะให้เขาลงตรงไหนนะคะนี่นะคะก็จะเพิ่มความสวยอ่อนหวานให้ให้กับกระถางว่านงาช้างเลยเลยค่ะ เราก็ทำ ทำหลุมนะคะ ขุดหลุมให้เขาอยู่นิดหน่อยนะคะนี่นะคะ ทำแบบนี้นะคะสามมุมนะคะสามมุมเราเราเก็บมาสามกิ่งนะคะที่เราเพาะชำไว้นะคะที่เราเพาะชำไว้ในน้ำนะคะตอนนี้รากเขาเดินแล้วนะคะเราก็เลยคิดว่าเอาเขามาลงไว้ในกระถางอันนี้ก็จะช่วยเสริมความสวยงามให้กับกระถางนี้นะคะนี่ค่ะที่เราขุดหลุมไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาเขาปักชำไว้เลยค่ะนี่นะคะอันนี้หนึ่งกิ่งแล้วนะคะเราก็ได้หนึ่งกิ่งแล้วอีกกิ่งหนึ่งเราก็จะลงฝั่งนี้นะคะ เราก็ดูหลุมที่เราขุดไว้ก่อนนะคะ เราใช้หางช้อนนะคะใช้หางช้อน เราไม่มีเสียมอันเล็กนะคะถ้ามีเสียมอันเล็กก็จะง่ายค่ะแต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ขุดแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เราก็เอากิ่งนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้รากเขาเดินดีเลยนะคะนี่ค่ะก็จะเพิ่มเพิ่มความสวยแล้วก็อ่อนหวานให้กับกระถางว่านงาช้างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ได้สองมุมแล้วนะคะนะคะได้สองมุมแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เสริมอีกหนึ่งมุมนะคะ อันนี้ที่งาช้างไว้ข้างแรกนะคะเดี๋ยวเราก็จะเสริมอีกกิ่งหนึ่งฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นสามมุมแบบนี้นะคะเป็นสามมุมเดี๋ยวลักษณะแบบนี้แต่กิ่งนี้จะสูงนิดนึงนะคะนี่ค่ะเราก็จะใส่เข้าไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะก็จะได้ความสวยแล้วก็ความมีมิตินะคะมีเตี้ยมีสูงแล้วก็มีโค้งของว่านงาช้างลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะได้อีกหนึ่งกระถางเลยนะคะ ที่เราดัดไว้เป็นรูปโค้งสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือความเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ เราชอบแบบนี้นะคะ เราชอบงานแบบนี้ที่ไม่ต้องเหมือนใครนะคะ แล้วก็เราเอา ฝักมรกตนะคะ มาแซมมาแซมแบบนี้สวยแล้วก็เป็นคลาสสิกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปแต่งมุมว่านงาช้างกันค่ะ เมื่อเราเอาหลายๆกระถางมารวมกันแล้วเขาจะสวยขนาดไหนนะคะ ค่ะเราก็หา ที่ตั้งกระถางนะคะ เราก็จะใช้ที่ตั้งกระถางนะคะ เพื่อเพิ่มความสูงให้เขานะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้ที่ตั้งกระถางลักษณะแบบนี้เป็นกระถางกระถางนี้ขยับออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะหามุมให้อีกหลายๆกระถาง แล้วก็ต้นไม้ตุ๊กตาเราก็เอาออกก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งตุ๊กตาใหม่นะคะ ก็ไปเอาว่านงาช้างที่เราดัดไว้ในแต่ละในในแต่ละกระถางในแต่ละแบบนะคะ กระถางนี้ที่เราปลูกร่วมกับก้ามปูหลุดนะคะ กระถางนี้ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราเอา ฝักมรกตนะคะ มาแซมเพิ่มความสวยงามให้เขา กระถางนี้ปลูกแบบผสมเลยนะคะ ปลูกกับ ออมเพชรนะ แล้วก็ กวนอิมไผ่สีทองนะคะ กระถางนี้ก็คือเราเอาที่เราเพาะชำไว้ในขวดมาแต่งกระถางด้วยสับปะรดสี แล้วก็กระถางนี้นะคะ เราก็ ใช้ว่านงาช้างที่เราปลูกไว้ในกระถางเล็ก ๆนะคะ แล้วก็มาแต่งกระถางร่วมกับสับปะรดสีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะจัดแต่งมุมไหนนะคะ เราก็เตรียมกระถางที่เรา ไปเอามานะคะ เราก็เอากระถางที่เราเตรียมไว้นี่นะคะ มาไว้มุมเดียวกันเลยนะคะ เราก็ใช้กระถางนี้นะคะว่านงาช้างที่เราปลูกไว้ในขวดน้ำแล้วก็มาวางไว้บนบนขาตั้งอย่างนี้เลยนะคะ บนขาตั้งกระถางแล้วก็เอากระถางนี้นะคะ กระถางนี้มาไว้มุมนี้เลยค่ะ ไว้มุมนี้นะคะ แล้วก็หามุมให้สวยนะคะ ถ้าเขาอยู่ไม่ได้เราก็ปรับนะคะ ปรับ ค่ะแล้วเราก็เอากระถางนี้นะคะ ไว้มุมนี้เลยค่ะ ไว้มุมนี้นะคะ แล้วก็เอาตุ๊กตามาแต่งให้เขาเล็กน้อยเนี่ยให้เขามีเพื่อนอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้กระถางนี้นะคะ กระถางที่เราเพิ่งเอา ฝักมรกตนะคะ แซมเข้าไปนะคะ ไว้ตรงขาตั้งสีขาวแบบนี้นะคะ ตรงขาตั้งสีขาวแบบนี้ ค่ะและกระถางนี้นะคะ ที่เราปลูกผสมไว้ เราเอาไว้ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มขาให้เขาเล็กน้อย โดยการใช้กระถางนะคะ กระถางนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้มุมว่านงาช้างน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ที่เขาอยู่ด้วยกัน เราแต่งแบบ ผสมไว้นะคะ แต่งแบบผสมไว้แบบนี้ ก็ได้มุมสวยๆเพิ่มไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราดัดว่านงาช้างไว้แล้วนะคะเราปลูกผสมกับต้นไม้อะไรที่อยู่ในสวนเราก็ได้นะคะ เราก็จะได้มุมสวยๆแบบนี้เพิ่มอีกหนึ่งมุมเลยแหละค่ะ นี่นะคะแล้วเป็นมุมว่านงาช้างที่เราดัดแล้วก็ ดัดต้นเขาไว้นะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ถ้าเราเบื่อเราก็ย้ายมุมได้นะคะ เราสามารถย้ายมุมไปแต่งตรงไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าความสวยของว่านงาช้างและก็ต้นไม้ที่เรามีในสวนนะคะ ก็ทำให้มุมนั้นสวยมากได้ได้สวยงามมากเลยเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้อีกหนึ่งมุมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการปลูกในแต่ละในแต่ละกระถางก็มีแตกต่างกันไปนะคะ กระถางนี้เราปลูกโดยการใช้ โคนโคนต้นของเขาอยู่ในขวด แล้วก็เอาปลายอยู่ในกระถาง แต่การปลูกวิธีนี้นะคะ เราเอาปลายเอาปลายของว่านงาช้างมัดรวมกันนะคะ มัดรวมกัน แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็เอาโคนต้นตีวงเป็นรอบเป็นรอบเกลียวแบบนี้นะคะ ส่วนกระถางนี้เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมเพิ่มความผิวสวยให้กับกระถางแบบนี้นะคะ ขวดน้ำปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมธรรมดาเลยนะคะ แล้วเราก็มาแต่งแต่งลักษณะแบบนี้ กระถางนี้เราดัดไว้เป็นรูปผีเสื้อแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาแต่งกับกระถางปากกว้าง เพิ่มเพิ่มความดอกไม้สวยๆแบบนี้ให้เขา กระถางนี้เราใช้ตรงกลางนะคะ เราใช้ตรงกลางโคนต้นนะคะ แล้วก็เอาปลายแล้วก็ใช้วัสดุก็คือใช้ตะเกียบนะคะ ยึดปลายของเขาลงกับกระถางนะคะ ใช้ตะเกียบยึดกับปลายของเขาลงกับกระถางแบบนี้ แล้วก็แซมด้วยต้นไม้ที่มีสีใบสวยๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้หนึ่งมุมน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆมาจัดมุมว่านงาช้างที่เราดัดไว้นะคะ จัดแบบนี้ก็สวยนะคะ จัดรวมกันไว้แบบนี้ค่ะ เราจะได้อีกหนึ่งมุมน่ารักน่ารักนะคะ ค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ